ค่ะและค่ะ จากและแซ่บนัวบันเทิงศิลป์เจตอกแตกค่ะ พี่น้องค่ะบริตำหงเด้อมื่อนี้พี่น้องค่ะ มื่อนี้พี่น้องค่ะผมฉันจะหยุ่มได้แล้วหยุ่มได้แล้วนะคะรออีกนิดเดียวพี่น้องค่ะนะคะมื่อนี้พี่น้องค่ะเราก็จะมา follow up กันดูนะคะ หลังจากที่เราปลูกผมมาแล้ว สิบสี่ วันสู้เมืองแน่ให้ที่อยู่ทางบ้านดูหน่อยสิผมจะเป็นยังไงบ้าง ผมมันจะไม่ล้านอีกต่อไปปัญหาผมล้านจะหมดไป เพราะว่าเรามาปลูกผมที่อาจิมาแฮร์เซ็นเตอร์แห่งนี้ทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามาเบิ่งพี่น้องค่ะ นี่ห้องสระผม ว้าวพี่น้องค่ะเพื่อกสมีนี่พี่น้องค่ะ ตรงนี้นะคะ พี่น้องค่ะในการไดผมพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นสระผมค่ะ ที่เหมือนแท็กสระไปแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ในการล้างสะเก็ดพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของอ่าสระผมไดผมในการที่จะเข้าสามารถปลูกผมนะคะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นพี่น้องค่ะเข้าพาไปเบิ่งห้องอ่าในเรื่องของฉายแสงแล้วก็ห้องที่เรานะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องขาตรงนี้นะคะ ในเรื่องของมือเสานี่กับอบผมนะคะ ในการที่เขาปลูกผมแล้วนะคะ ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งที่มาอบผมที่ไม่ใช้แสงหรือว่าที่จะมาตัดไหมอยู่ในห้องนี้พี่น้องค่ะเพิ่นก็จะมีเครื่องใหม่เครื่องมือพี่น้องค่ะนี่ต่อต่อเฮ็ดไปแล้วด้วยค่ะพี่น้องค่ะจังใดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะผู้ใดสนใจนะคะ มาปลูกผมกับอันจิมา Hair Center แห่งนี้นะพี่น้องคะรับประกันได้เลยค่ะพี่น้องคะเพิ่นดูแลยังดีมากๆเลยนะคะปลูกผมกับเวอร์เจฟนะคะพี่น้องคะอย่าลืมมาปลูกผมน้องกันด้วยค่ะ ผมล้านหัวล้าน จะหมดไป เพราะว่าเรามาปลูกผมกันจ้า ลั่นลั่นค่ะลั่นลั่นค่ะ